คลิปนี้ก็จะมารีวิวแคนดี้วิเศษของเจ้าฟินองเซียกันนะครับ มาดู skill ดั้งเดิมกันก่อนนะ ก็คือโจมตีด้วยดาบแสงนะครับ สามร้อยเก้าสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์เป็น damage ธาตุแสงแต่ว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรอกสำหรับแท้ง แล้วก็ heal นะครับเป็น สองเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี ถ้า Cream Coated ก็จะ heal แรงขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี buff นะครับให้กับตัวที่ปกป้องก็คือพลังโจมตีสูงสุดหรือว่า Cream Coated เป็นลดเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับกับลดเสียหาย critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้า วิเพิ่มพลังโจมตี สิบเจ็ด สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบห้า วิ แล้วก็มีโล่นะครับ สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุด ห้า วินาที แล้วก็สะท้อนนะครับเป็น damage true damage นะ เมื่อตามจำนวนโล่ของโล่แห่งแสงนะครับ พอเปลี่ยนเป็นเจ้าตัวแคนดี้วิเศษนะครับ ก็จะเป็นปกป้องเพื่อนร่วมทีมหนึ่งตัวตัวเดิมนั่นแหละพลังโจมตีสูงสุดนะครับ ให้มันแข็งแกร่งขึ้นโดยการเพิ่มปริมาณลดเสียหายแล้วก็ลดเสียหาย critical อีกครั้งนะครับจะมีการมอบภูมิคุ้มกัน debuff นะครับแบบเดียวกับเจ้าบาร์ชีตเลยนะ ฟื้นฟูพลังชีวิตเพื่อนร่วมทีม อันนี้คือเป็น heal หมู่เพิ่มเติมนะครับ ตามพลังป้องกัน แล้วก็เพิ่มลดเสียหายเพิ่มเติมหากปริมาณของตัวที่มันปกป้องนะครับ ก็คือจะเปลี่ยนเป็นลดเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์กับลดเสียหายคีสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับภูมิคุ้มกันการต่อ debuff ทุกชนิดนะครับ แล้วก็มีการ heal หมู่ให้เพื่อนเนี่ยเป็น สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ของพลังป้องกัน อันนี้เพิ่มตามปริมาณการอัปเกรดของแคนดี้วิเศษนะ ในขณะที่การฟื้นฟูสูงสุดเนี่ยมันจะติดค่า max อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่เกินพลังชีวิตสูงสุดนะ ถามว่าสามารถใส่ตัวที่เป็นท็อปปิ้งป้องกันเพื่อเพิ่มการ heal ได้ไหม ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าป้องกันพื้นฐานของพวกตัวสายแท้งเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ สองแสน อยู่แล้ว สองแสน ไปคูณ สิบหกเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็พอๆกับเอาพลังโจมตีของพวกตัว heal อ่ะไปคูณกับ damage การ heal ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะก็คือป้องกันมาตรฐานน่ะไม่ต้องมีออฟรองป้องกันหรือว่าท็อปปิ้งป้องกันเนี่ยมันก็ heal อยู่ที่ค่า max สิบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่คือเยอะนะ ปกติตัว heal เนี่ย heal แค่ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีเนี่ยมันก็เกินหลอดเลือดไปครึ่งหนึ่งแล้วอะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจเรื่องป้องกันก็ได้นะครับ heal มาตรฐานค่อนข้างแรงอยู่แล้ว แล้วก็มีการเพิ่มลดเสียหายกับเพื่อนร่วมทีมนะครับเป็น buff นะ เพิ่มเติมอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นาน สิบห้า วิ แล้วก็ทุกบวกสิบ บวกยี่สิบ บวกสามสิบ ค่อนข้างโอเคนะ คือจะเพิ่ม damage ธาตุแสงให้กับศัตรูในบริเวณ skill นะครับ บริเวณ skill เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ากว้างแค่ไหนนะ อาจจะประมาณแถวหน้าๆจนไปถึงแถวกลางๆนะครับ เพิ่มความเสียหายอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เฉพาะธาตุแสงนะครับ สิบห้า วินาที แล้วก็เพิ่มขึ้นไปเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ คิดว่าเบื้องต้นเนี่ยบวกสิบก็น่าจะเพียงพอแล้วในการอยู่ในทีมที่เป็นตีไวแคมบูเล่นะครับสำหรับทีมที่ทดสอบนะครับ ก็จะเป็นทีมที่ผมเคย setting ไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะรู้ว่าแคนดี้ของเจ้าฟินองเซียเข้ามาแล้ว ก็คือเป็นทีมสามแทงที่ปกป้องแคมบูเล่นะครับ คราวนี้การปกป้องก็จะดียิ่งขึ้นนะ มีทั้งเจ้าบาร์ชีสมีทั้งเจ้าฟินองเซีย แล้วก็มัมมี่นะครับสามชั้นเข้าไปเลยนะ ปกป้องแรงขึ้นแล้วก็เพิ่ม damage แสงให้กับเจ้าตัวแคมบูเล่ด้วย ก็ทีมนี้ก็เซตท็อปปิ้งเดิมนะครับมัมมี่คูไทม์ แล้วก็บาร์จะเป็นลดเสียหายนะครับมัมมี่เนี่ยที่มันเป็นลด cool time ได้เพราะว่าการออก skill บ่อยทำให้มันสามารถดึงดูดตัวที่เป็น damage เดี่ยวอย่างเจ้าพวกโกชีเข้ามาได้นะครับแล้วก็ตัวมันเองค่อนข้างอืดมีอมตะด้วยนะครับจึงไม่จำเป็นต้องลดเสียหายเยอะฟินองเซียก็เช่นกันนะปกติมันจะปกป้องโล่กับลดเสียหายกับตัวเองอยู่แล้วนะครับสองเป้าหมายคือตัวมันเองก็ได้เพิ่มขึ้นทั้ง heal ทั้งโล่แล้วก็ทั้งตัวที่ลดเสียหายเพิ่มเติมนะครับก็เลยใช้เป็น cool time ได้เหมือนกัน เจ้าตัวแคมบูเล่นะครับเป็นโจมตีล้วนออฟลองคาร์โจมตีแล้วก็เจ้าตัว Snapdragon cool time ล้วนที่ไม่มีลดเสียหายจริงๆแล้วอ่ะควรจะติดคอร์โจมตีไปออฟลองแต่ว่าในปกติในปัจจุบันเนี้ยมันจะมีพวกตัว ลดคอร์โจมตีอย่างเจ้า ทีมน้ำแข็งอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่ไม่ได้รับ damage อย่างเจ้าตัวเนี้ยมันมีความเร็วโจมตีเป็นอันดับสองรองจากแคมบูเล่อยู่แล้วนะครับก็ไม่ไม่ต้องใส่ก็ได้ ก็ได้รับผ้าคลุมสองตัวนะครับแคมบูเล่กับเจ้าตัว Snapdragon สมบัติตำราผ้าคลุมนาฬิกานะครับ อ่ะก็เดี๋ยวไปตีกันใน arena ให้ดูนะครับฟินองเซียแคนดี้เนี่ยผมคิดว่าหลักๆก็คือ arena อย่างเดียวนะไม่น่าใช้ในโหมดอื่นได้ อันนี้เจอ damage แรงไปนิดนึงนะก็ไม่เป็นไร ให้ตัวแคมโบเล่ยังรอดอยู่
สนุก
ก็นี่นะครับเป็นการ boost ความ damage ให้กับเจ้าแคมโบเล่ค่อนข้างเยอะด้วย แล้วก็ที่สำคัญก็คือฟินองเซียมันมีทั้ง heal หมู่แล้วก็ลดเสียหายหมู่ให้กับเพิ่มเติมให้กับทีมนะก็ทำให้ทีมยืนได้ค่อนข้างนานขึ้นนะครับ ถือว่าปรับมาค่อนข้างดีนะปกป้องทั้งเดี่ยวแล้วก็หมู่ อันนี้โดน damage หนักไปหน่อยนะครับ อันนี้ยอมไปเลยแล้วกันเพราะว่าเหลือแต่ถ้าเหลือแต่ตัวแทงละ
หนีไปซะ
โดน damage เข้าไปสามตัวนะครับก็เลยจุกๆไป
เจ้ากลัวข้าเหรอ
จริงจะบอกว่าเดี๋ยวนี้ลดเสียหายนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะต้านไม่ค่อยอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามันมีตัวจอพอเยอะไง อันนี้ใน rank สูงๆนี่ damage ค่อนข้างจะหนักมากนะขนาดแท้งสามตัวยังเอาไม่ค่อยเอาไม่ค่อยอยู่
จะรออยู่ข้างล่างนั่น
แล้วก็ ฟิเน่ จบอย่างสมบูรณ์แบบ
โอ้
ได้ยินเสียงผู้ชมปรบมือให้
โอเคทีมสุดท้ายนะครับ
โอ้
ก็ถือว่าปรับมาได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็จริงๆสามารถเอาไปใช้กับทีมอื่นได้ด้วยนะนอกจากทีมแสงเอาไว้ปกป้องเป้าหมายเดี่ยวอะ
สนุก
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแคนดี้วิเศษของลอฟฟินองเซียนะ ก็ปรับมาให้การปกป้องแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็เพิ่มธาตุแสงในกรณีที่บวกสิบ คิดว่าถ้าเกิดปกป้องเป้าเดี่ยวสำหรับทีมอื่นที่ไม่ใช่ธาตุแสงอ่ะก็จริงบวกหนึ่งก็ใช้งานได้แล้วนะครับ เพิ่มขึ้นทั้งในแง่ของการลดเสียหายนะครับ ลดเสียหายคิ มีการฮีลเพิ่มเติม เพิ่มลดเสียหายเพิ่มเติม ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบมากนะครับสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ